ชีวิตการเป็นอยู่ของอาจารย์อ้อนกันงานะครับนี่ครับ
แบบที่สบาย
ครับ
นะครับ
แล้วเวลาแล้วนะครับผม
ได้ปูกับหอยตัวหนึ่งก็แล้วเวลา
ได้ปูกับหอย
ครับ
ก็แล้วเวลาแล้วนะครับ
ครับทีนี้ก็จะไปต่อครับ
กับรถบ่มีน้ำมันอีกคันหนึ่งนะครับเดินทางต่อเลยครับเนี่ยมาดูวิถีของอาจารย์อ้อนกันงานะครับ
รถบ่มีน้ำมันอีกคันหนึ่งครับเดินทางต่อเลยครับ มาดูนะครับ
ไป เอาลงเลย ลงทุ่งนาเลยนะครับ
ครับลง
ลงทุ่งนาไปเลยนะครับ ลงทุ่งนาไปเลย ครับเราก็วิ่งในทุ่งนานะครับนี่ครับทุ่งนาจะ ทางจะ ดินจะแข็งนะครับกว่าถนนเมื่อกี้ นี่ครับ อาจารย์อ้อนก็มาจอดรอ ทุ่งนามีอะไรบ้างอาจารย์อ้อน ในทุ่งนาไหน
ฟังข้าว
อ๋อมีแต่สั่งข้าวแค่นั้นเอง
แล้วก็เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนี่ประมาณ10 ไร่ก็จะได้ประมาณ
มันจะมีหลุมมีอะไรไหมเนี่ยหมายถึงว่า
ไม่มีครับผม
มีกบอย่างเงี้ยกบ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะเอา
ผมจากตรงนี้ไปก็
เดินทางต่อนะครับ
ฝานเฉียงหน่อย้
โอ ยดูพระอาทิตย์เป็นใจด้วยครับไม่ได้ร้อนเลยวันนี้
เฉียงหน่อยเอ้ย
ครับ นี่ครับนี่เหรอครับ การเดินทาง ท่องเที่ยวอยู่ในทุ่งนานะครับอันนี้จะเป็นทุ่งนากึ่ง เขาเรียกแม่น้ำมูลนะข้างแม่น้ำมูลเป็นทุ่งนาน้ำแล้งอ่ะน้ำฝน ทุ่งนาน้ำฝน ของแม่น้ำมูล นี่ครับ นี่ครับ ก็เชื่อว่าจะแข็งมากเลยดินท้องนา ตรงนี้น่าจะขึ้นยากนะน่าจะเป็นดินขึ้นยากไหมเนี่ย ยากเนาะ
จากฝ่ายงบประมาณจังหวัด
อ๋อเป็นที่ลอกคูคลองจากงบประมาณจังหวัดนะครับนี่ครับ เพื่อที่จะเอาน้ำมาใช้กับทุ่งนา นี่ครับ ก็เดินทางกันต่อ
ไข่มดแดงแล้วใช่ไหม
นั่น แต่สูงนะ
ใช่ไข่มดแดงไหมเอาขึ้นเอาออนขึ้นเอง
สูงอ่ะ
เดี๋ยวฟันลงมาเลย
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
เอาอย่างนั้นเลยเอามีดไปฟัน
ครับ
นี่แหละทำนองได้ฉากแล้วพับตรงนี้ลง พับอย่างนี้ อย่างนี้ ดูนะครับ เห็นไหม
ครับ
ต่อไปไหนรังครับช่วยหาอีก
นี่ครับเต็มเลยครับเต็มเลย เต็มเลย
ไหนอีกรังหนึ่ง
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม หรืออันนี้
อันนี้ลังเล็ก
อันนี้รังเล็กไหนรังใหญ่ ช่วยหาหน่อย
เอา
นี่
ลังเล็กมันจะไม่มี
รังนี้รังนี้
ลังนี้ที่ชี้อยู่ที่ดูทีแรก
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่ลังใหญ่เลยครับเนี่ย
อ๋อ
ลังนี้ลังใหญ่เลยนะครับนี่ครับ
เราก็ดูวิธีสอย เขาก็แย่ๆมันก่อน
ครับ โอ้ยตกลงมาเต็มเลยนะครับ
เต็มเลย
ตกมาเต็มเลยผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
แย่ลงมา แย่ลงมา แย่ลงมา
ตกลงมาเต็มเลย
แย่ลงมา
โอ้โหอาจารย์อ้อน
เห็นไหมครับ เอาดูทีนี้
ได้เยอะไหมครับได้เยอะไหมได้เยอะไหม
เรามาดูก่อนเอา
เรามาดูก่อนมาดูก่อน เรามาดูก่อนว่าได้เยอะไหม
มีไหม ได้เยอะไหม
โอ้โหอาจารย์อ้อน ตัวนี้มันมีไข่ไหม
เยอะเห็นไหมเยอะเลยเห็นไหม มีอันนี้ไข่เยอะดูสิ
โอ้นี่ไข่เยอะเลยครับเอเล่เลยครับไข่เยอะเลยครับ
เราก็ดึงออกระวังมดกัด
ครับ
ใส่ลงไป
ครับ โอ้โหอันนี้เยอะครับเยอะเยอะเยอะ
เคาะแล้วคน
ดีได้ไม้มานะครับนี่ครับ
ย้ายถัง
คนก่อน
มาตรงนี้
ย้ายถังย้ายถังโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยผมออกจากบ้านแน่นอนโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยตายตาย
โอ้ยอาจารย์อ้อน
ตายตายตาย
นี่แหละครับคนที่หามดแดงนะครับมดแดงก็จะโกรธจะเกลียดจะโมโห
เราก็ต้อง เล็กนาเขา
แต่ยังว่าแหละเป็นอาหารของเรานะครับผมมันก็ต้องหาและวิถีชาวบ้านคนบ้านนอกก็อย่างนี้แหละครับ
เราก็ต้องหากินบ้านนอก ไม่ต้องไปซื้อโลละ100 200
500แล้วครับ
โลเท่าไหร่โลละ500โลละ100 200
ขีดละ 50 บาท นี่ดูวิธีทำ
เห็นไหมไข่แดงหมดเลย
มามองหารังมันเร็ว
นวลนะรังใหญ่
ไหน
ดูรังใหญ่
อันไหนใหญ่
ไหนใหญ่อันไหนใหญ่ มีใหญ่ไหม
ไหน อันไหนรังใหญ่ ช่วยหาหน่อย
เยอะมากเลยนะครับแล้วก็อันที่ร่วงก็เยอะนะครับนี่ครับร่วงลงมาข้างล่างนะครับ แต่อันที่ร่วงมาข้างล่างอ่ะ
มาก
เยอะมากเลย
เยอะกว่าที่สอยอีก
เยอะกว่าที่สอยอีกนะครับนี่ครับ
ดูข้างบนด้วย
แต่มดเขาจะมา
คาบขึ้น
คาบไปคืนนะครับคาบขึ้นไปคืนเอา
เดินกลับพอแล้ว
คาบขึ้นไปคืน พอแล้วนะครับพอแล้ว พอแล้วโอเคเลยเนี่ย
โอเค
โอเคเลยอาจารย์อ้อนสุดยอด สรุปว่าได้เยอะนะครับตอนนี้ ได้ทอดไข่อยู่เนาะ
ทอดตะไคร้อร่อย
จะทอดกับไข่นะครับอาจารย์อ้อน ก็จะขอแบ่งไปทอดไข่ด้วย
แล้วก็ไปทอดไปยำอะไรแม่มันก็ทำเมียง แม่มันเขาไป
โอ้ยวันนี้สุดยอดเลยอาจารย์อ้อน
ครับ
มีความสุขมากเลยนะครับวันนี้
ครับความสุขครับชาวโซเชียลทั้งหลายที่ว่าชีวิตบ้านนอกเนี่ย
เดี๋ยวมาสรุปนะ ครับ ชีวิตของบ้านนอกนะครับนี่
มันจะอยู่อย่างนี้โดยที่ไม่มีเวลาไปหาเงินในเมือง
ครับ
แล้วเราก็มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น
ก็จะมาหากินตามป่าตามเขาเนี่ยแหละตามป่าตามเขา
ตามป่าตามเขาครับ นี่ครับ
ครับ
คนนี้ก็เป็นช่างออส
อาจารย์ออส ช่างออสนี่ครับ
แกก็มาเป็นลูกมือ
ครับ
เอาวันชัยมานั่งด้วยแล้วก็ถ่ายมาทางนี้
ฝีมือจริงๆเลยฝีมือ
มาวันชัยถ่ายด้วย
ครับ
กลับทางมา
หัวคันเนาะคัน
ถ่ายไปทางรังมดแดงจะได้รู้
ครับ คัน
ว่าไอ้ต้นนี้เขาเรียกต้นว่า